YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ม .ห้า ม .หก ก็คือ upload สี่ upload ห้า และก็ upload หก นะครับ มาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ทั่วประเทศนะครับนะที่ใช้หนังสือเล่มนี้ มาดูป้ายสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ grammar ก็คือ the imperative the imperative แปลว่าประโยคคำสั่งประโยคบอกเล่านะครับนะ ประโยคอขอร้องประมาณนั้นนะครับ ขอเรียกว่า imperative Read the table นะครับ ให้อ่านตารางข้างล่างนี้นะครับ then แล้วให้ match the sentence นะครับ ให้จับคู่ประโยคต่างๆกับรูปภาพนะครับนะ เขาบอกว่า we use the imperative เราใช้ประโยคคำสั่งประโยคขอร้องเหล่านี้นะครับ เพื่อที่จะ give direction นะครับ เพื่อที่จะบอกทิศทางนะครับ หรือ order นะครับ เพื่อเพื่อที่จะสั่งซื้อสั่งอาหารสั่งสิ่งของต่างๆนะครับนะ เช่นถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะครับ เราก็พูดว่า across the street นะครับ ก็คือให้ข้ามถนนนะครับ ตามภาพก็ให้เดินข้ามถนน ถือว่าเป็นประโยคบอกเล่า ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธหรือประโยคห้ามนะครับ เราก็จะบอกว่า don't cross the street นะครับ ห้ามเดินข้ามถนนนะครับความหมาย don't cross the street แล้วก็มาดูป้ายสี่ป้ายนี้นะครับนะป้ายที่หนึ่ง turn right นะครับแปลว่าอะไรครับนักเรียน turn right แปลว่าเลี้ยวขวาได้เลยนะครับ ก็คือภาพ E นะครับ ก็เอาอักษร E มาใส่ลงไปนะครับนะ ป้ายที่สอง go this way นะครับ คือเชิญไปทางนี้นะครับนะ หรือว่าขี่ไปทางนี้ขับไปทางนี้นะครับ ก็คือ one way นะครับ ไปทางนี้เลย Don't ride a bike นะครับ ห้ามปั่นจักรยานผ่านทางนี้นะครับนะก็คือนี่รูปจักรยานแล้วก็ขีดทับนะครับ ก็เอาพยัญชนะ B มาใส่ตรงนี้นะครับ Ride slowly นะครับ ก็คือให้ขับช้าๆ นั่นก็คือป้ายนี้นะครับ โซนโซนนี้โซนแปลว่าพื้นที่แปลว่าเขตนะครับ โซนนี้ให้ให้ขับขี่ไม่เกิน สามสิบ นะครับนะก็คืออ่า drive slowly นะครับ ก็คือเอาพยัญชนะ C มาใส่ด้านหลังเลข สี่ นะครับ Don't park here นะครับ แปลว่าห้ามจอดที่นี่ก็คือตัว P ขีดทับอย่างนี้นะครับ แปลว่าห้ามจอดก็เอาพยัญชนะ D มาใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ไปต่อไปเร็วเลยนะครับ นั่นก็คือประโยคนะครับนะ imperative อ๋อนี่ประโยคถามแล้วก็ตอบนะครับ เกี่ยวกับการบอกทิศทาง asking for แล้วก็ giving direction นะครับ การถามและการตอบในการบอกทิศทาง นั่นก็คือคำสั่งเขาบอกว่าให้ listen ให้ฟังนะครับ and read the dialogue ให้อ่านบทสนทนานะครับ Where is Sam Sam อยู่ที่ไหนนะครับ Where does he want to go นะครับ แล้วก็แซมนั้นต้องการที่จะไปไหน Draw the route ให้เขียนทิศทางนะครับ route แปลว่าทิศทางนะครับนะ on the map บนแผนที่นะครับในตัวอย่างที่ หนึ่ง บี ก็คือแผนที่แผนที่ด้านบนนั่นเองนะครับนะแผนที่เนี้ยนะครับนะแผนที่ด้านบนออกแผนที่ของหน้าที่แล้ว <laughs> นะครับนะของหน้าที่แล้วนะครับ นั่นก็คือแซมพูดกับพีทนะครับแซมบอกว่า excuse me ขอโทษด้วยครับเพื่อนนะครับ Is there a supermarket near here? มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆแถบนี้แถวนี้บ้างหรือเปล่านะครับ พีทบอกว่า yes there is นะครับ ใช่มีครับ แซมถามว่า what exactly แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับเพื่อน พีทก็เลยบอกว่า go down ก็คือเดินลงไปนะครับในถนน Queen Street นะครับ and turn left แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับนะ walk down นะครับเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินนะครับต่อไปที่ถนน High Street go past King Street แล้วก็ผ่านถนนนะครับ pass เนี่ยแปลว่าผ่านนะครับนะผ่านถนน King Street The supermarket ก็จะเจอนะครับอยู่ is on your left จะอยู่ด้านซ้ายมือของคุณ แซมก็เลยทวนอีกทีหนึ่ง on my left on my left หมายถึงอยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหม พีทก็เลยว่า yes it next to the news agent นะครับ ใช่เลย มันก็จะอยู่ติดกับร้านจำหน่ายหนังสือพิมพ์นะครับร้านจำหน่ายหนังสือต่างๆ You can't miss it นะครับ แปลตามคำศัพท์แปลว่าคุณไม่สามารถพลาดมัน แต่ถ้าแปลเป็นไทยหมายถึงแล้วรับรองว่าคุณจะไม่อาจจะหามันเจอแน่ๆนะครับนะแปลว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับนะ คุณจะไม่พลาดมันในที่นี้ก็คือคุณจะต้องหามันเจอแน่ๆนะครับนะแซมก็เลยบอกว่า thank you นะครับ ขอบคุณมาก โอเคนะครับ คุณครูแปลให้สดๆนะครับนะไม่มีคำแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ข้อ B ครับก็บอก look at the map ให้ดูแผนที่ครั้งหนึ่งในหน้าก่อนหน้านี้นะครับนะให้ use the phrases in the books ให้ใช้วลีในกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ to act out นะครับ เพื่อนำมาแสดงเป็นบทสนทนานะครับ โดยให้ถามแล้วก็ตอบนะครับ โดยให้ถามว่า the shopping center to the bakers นะครับอ่า shopping center นะครับ ที่อยู่ติดกับอ่าสอบถามทางนะครับ เริ่มจาก super center เพื่อที่จะไปร้านเบเกอรี่นะครับ ไปอย่างไร ความหมายอย่างนั้นนะครับนะ Tony Restaurant to the newsagent นะครับ สอบถามทางนะครับจากภัตตาคารโทนี่นะครับ ไปยังร้านจำหน่ายหนังสือพิมพ์ สอบถามทางนะครับจากร้านเสื้อผ้านะครับนะ ร้านขายเสื้อผ้า ไปยังร้านขายของขนมอบนะครับนะ pastry shop สอบถามทางจากโรงยิมนะครับ ไปยังร้านขายยานะครับ สอบถามทางจากร้านขายขนมอบนะครับนะไปยังร้านฟาสต์ฟู้ดรีสอร์ทสอบถามทางนะครับจากร้านขายเบเกอรี่นะครับ ไปยังร้านขายผลิตภัณฑ์จากเกษตรกร ดังนั้นนะครับนะก็นำมาตอบให้ดังนี้นะครับ คล้ายๆตัวอย่าง สอบถามหาทางจากร้านข้อแรกนะครับนะจาก shopping center นะครับ ไปยังร้านเบเกอรี่ในที่นี้ให้นักเรียนไปดูแผนที่ประกอบในหน้าก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ในหน้าที่ สี่สิบแปด นะครับนะ ดูประกอบ A ก็เลยถามว่า excuse me, where is baker นะครับ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ร้านเบเกอร์นั้นอยู่ตรงไหน นักเรียนต้องดูแผนที่ก่อนนะครับ แล้วชี้ว่าให้ turn right on High Street นะครับ ให้เลี้ยวขวาที่ถนน High Street ให้ go past Oak Street นะครับ ให้เดินผ่านถนน Oak Street and turn right on Apple Street แล้วก็ให้เลี้ยวขวาเข้าถนน Apple Street The baker is on your left ก็จะเจอร้านเบเกอร์นะครับ คือร้านขายขนมปังนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณคนสนทนาด้วยก็จะถามว่า on my left อยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหมนะครับ ก็ตอบว่า yes ใช่นะครับ it's across the street from the chemist ซึ่งมันอยู่ตรงกันข้ามนะครับนะกับร้านขายยานั่นเอง หรือว่ามันเดินข้ามมาจากร้านขายยาก็จะเจอนะครับนะ แล้วก็ตอบว่า thank you นะครับ นี่คือบทสนทนาตัวอย่างในการสอบถามจาก shopping center ไปร้านเบเกอรี่นะครับ พอมาบทสนทนาที่สองนะครับ ก็คือถามทางที่จะไปร้านขายสิ่งพิมพ์นะครับนะ ก็ให้ดูจากแผนที่เช่นเคยนะครับนะ A ถามว่า excuse me, how do I get to a newsagent นะครับ คือฉันจะไปร้านจำหน่ายสิ่งพิมพ์ได้อย่างไร B ก็เลยบอกว่า go down Queen Street นะครับ เดินไปตามถนนตามถนน Queen Street นะครับ and turn left แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงที่ High Street ที่ถนน High Street แล้ว it's on your left แล้วก็ร้านจำหน่ายสิ่งพิมพ์ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของคุณทันที แล้วก็ถามย้อนกลับนะครับว่าอยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหมนะครับบอกว่าใช่เลยนะครับ it on the corner ซึ่งมันอยู่ที่มุมนะครับของถนน High Street นะครับ แล้วก็ถนน King Street นะครับ อยู่ที่หัวมุมเลยของถนนสองสายนี้นะครับนะ ซึ่งถนนสองสายนั้นบรรจบกันนะครับนะความหมายก็อยู่ที่มุมนั่นเลย ต่อไปนะครับถามทางที่จะไปร้านขนมอบนะครับนะ pastry shop นะครับ ขอโทษครับนะครับ excuse me, could you tell me how to get to a pastry shop นะครับ คุณสามารถบอกฉันได้ไหมว่าจะไปร้าน pastry shop ร้านจำหน่ายขนมอบได้อย่างไร B ก็เลยบอกว่า yes ได้เลยยินดีนะครับ Go up High Street ให้เดินตรงไปยังถนน High Street นะครับ and turn left แล้วก็เลี้ยวซ้ายที่ Ash Street นะครับ แล้วก็จะเจอร้าน Pastry Shop อยู่ด้าน your right อยู่ด้านขวามือของคุณ พนักงาน A นะครับบอกว่านักเรียน A นะครับกับนักเรียน A นะครับกับนักเรียน B นะครับสนทนากัน นักเรียน A ก็ถามว่าอยู่ด้านขวามือใช่ไหม นักเรียน B ก็ตอบว่า yes, it next to the delicatessen นะครับ มันก็จะอยู่ติดกับร้านขายอาหารสำเร็จรูปนะครับ delicatessen มาดูถามหาร้านขายยากันนะครับนะ อาจจะพูดว่า is there a chemist near here นะครับ near แปลว่าใกล้ here แปลว่าที่นี่ is there เป็นคำถามนะครับ แปลว่ามีหรือไม่ มีร้านขายยาอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้หรือไม่นะครับ แปลอย่างนั้นนะครับนักเรียน ประโยคที่คุณครูวงกลมนี่สามารถนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ B ก็เลยบอกว่า yes, there is มีนะครับ Where exactly แล้วมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ก็ดูแผนที่เช่นเคยนะครับนะ ให้เดินไปตามถนน Oak Street นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับที่ถนน High Street นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ถนนแอปเปิลมันก็จะอยู่ขวามือนะครับเขาถามว่าอยู่ขวามือแน่นอนใช่ไหมบอกว่าใช่นะครับ มันจะอยู่เดินตรงกันข้ามไปกับร้านขายขนมปังนะครับ จะอยู่ตรงกันข้ามเลย ก็จะเจอร้านขายยา นี่คือทักษะการพูดเรื่อง direction นะครับ การถามทิศทางนะครับผม คุณครูข้ามมาร้านสุดท้ายเลยดีกว่านะครับนะ นั่นก็คือ excuse me, how do I get to a greengrocer นะครับ ขอโทษครับนะครับ คุณรู้หรือไม่ว่าจะไปร้านขายผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรได้อย่างไรนะครับ How do I get to a greengrocer นะครับ แล้วเขาก็บอกบอกบอกคำตอบมาเหมือนที่แปลไปนะครับ ก็นักเรียนก็จะแปลออก ทีนี้มาสรุปนะครับผมคือในการถามทิศทางนั้นเราสามารถถามได้ประมาณนะครับ ตามหนังสือนี้ก็คือ สาม สี่ สี่ แบบนะครับ นั่นก็คือ where is นะครับ where is the news agents นะครับ ร้านจำหน่ายหนังสือพิมพ์อยู่ตรงไหน How do I get to the post office นะครับ ฉันจะไปที่ทำการไปรษณีย์ได้อย่างไร Could you tell me how to get to the police office uh, police station นะครับ คุณสามารถบอกฉันได้ไหมว่าจะไปสถานีตำรวจได้อย่างไร Excuse me ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ Is there any department store here นะครับ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ มีซูเปอร์มาร์เก็ต มีห้างสรรพสินค้าอยู่แถวนี้บ้างหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ และคนที่จะบอกทิศทางนะครับ ก็ให้บอกว่า go up go down นะครับ ก็คือเดินไปตามถนนนั้นถนนนี้นะครับ It's on your left your right นะครับ อยู่ด้านขวามือซ้ายมือนะครับ turn left turn left turn right นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา It's on the corner of นะครับ มันอยู่ที่มุมของถนนอะไรก็ว่าไป Walk up นะครับ เดินลงไปนะครับ walk down เดินลงไปก็อาจจะเป็นสถานี รถใต้ดินนะครับนะ walk down เดินลงไป It's next to นะครับ มันอยู่ถัดไปจากนะครับ near อยู่ใกล้ opposite อยู่ตรงกันข้าม between อยู่ระหว่าง It's across the street นะครับ ต้องเดินข้ามถนนไปจากไหนไปไหนเป็นต้นนะครับ Think of the area you live in นะครับ ให้คิดถึงแผนพื้นที่ที่นักเรียนอาศัยอยู่นะครับ How similar or different is it to from the area in the map? มันเหมือนกันหรือว่ามันต่างกันนะครับ ในการที่จะ บอกนะครับสถานที่นะครับตามแผนที่ที่นักเรียนได้ดูมาในหน้าก่อนหน้านี้นะครับ ให้เขียนประโยคนะครับ โดยแล้วก็อ่านประโยคเหล่านั้นให้กับเพื่อนฟังในห้องเรียน เขาก็เขียนตัวอย่างมาให้นะครับ นั่นก็คือแปลกันสดๆว่า In my area นะครับ ในพื้นที่ของฉันนั้น there isn't a cinema or theater ไม่มีโรงหนังและก็โรงละครอยู่เลยนะครับ There isn't a fishmonger either และก็ไม่มีร้านจำหน่ายปลานะครับ ร้านขายปลาก็ไม่มีด้วยเหมือนกันนะครับ either. In my area นะครับ ในพื้นที่ของฉันนั้น there is a baker นะครับ มีร้านขายขนมปัง หรือว่าร้านขายขนมนะครับ ปิ้งอบต่างๆ and a fast food uh, restaurant แล้วก็มีร้านอาหารจานด่วนนะครับ There are two cafes แล้วก็มีร้านคาเฟ่สองร้าน นะครับเป็นต้นนะครับ ทีนี้เขาถามว่า did you know นะครับ นักเรียนทราบหรือเปล่าว่านะครับในประเทศอังกฤษนะครับ ยู เค ก็คือ United Kingdom นะครับ ประเทศอังกฤษ Most streets นะครับ ถนนต่างๆนั้นนะครับ ถนนจำนวนมากนะครับนะ most streets take their names นะครับ ก็คือตั้งชื่อนะครับ ถนนเหล่านั้นมาจาก members นะครับ ก็คือจำนวนจำนวนสายที่มีเช่น ถนนเฮนรี่ที่หนึ่งถนนเฮนรี่ที่สอง เป็นต้นนะครับ ถึงถนนที่ ยี่สิบ สามสิบ อะไรก็ว่าไป landscape นะครับ ตามภูมิภาคนะครับ หรือว่าตาม ภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ landscape ตามต้นไม้นะครับ trees or the surname นะครับนะ surname ก็นามสกุลนะครับ ถนนนามสกุล นะครับ เช่นนามสกุลสมิธนะครับ ก็สมิธที่หนึ่งนะครับ ถนนสมิธที่หนึ่งสมิธที่สองอะไรก็ว่าไป It is the same in your country แล้วมันเหมือนกันกับในประเทศของคุณหรือเปล่า ก็คล้ายๆกันนะครับนะ แต่ว่าที่เมืองตรังนี่ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่นะ ที่เมืองตรังนี่จะเป็นชื่ออำเภอซะมากกว่านะครับนะถนนห้วยยอดนะครับ ถนนกันตัง ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองทั้งนั้นเลยนะครับนะไม่ได้อยู่อำเภอกันตัง ไม่ได้อยู่อำเภอห้วยยอดนะครับ เป็นต้น เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ สี่สิบเก้า นะครับผมคุณครูพี่นันได้เตรียมเอกสารไว้แค่หน้า สี่สิบเก้า เองนะครับ วันนี้ก็เลยต้องขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะ ก่อนจบก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านนะครับนะใน Facebook ส่วนตัวของกระผมนะครับ วันนี้กระผมไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัว ที่เข้ามาเขียนอวยพรนะครับ วันเกิดให้กับลูกชายของผมนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ วันนี้ก็ขอจบนะครับนะ การไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามชมกระผมสอนภาษาอังกฤษทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.